Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes podcast brought to you by Lalamove บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารชิ้นเล็กบอบบาง ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า 8 ประเภท ไว้ใจ Lalamove ได้เลย Mission to the Moon Unique Planner ออกแบบและจดจ่อกับเป้าหมายในแบบของคุณเอง Your pace your success ความสำเร็จคุณเป็นคนกำหนด สั่งซื้อรอบ Pre-sale ได้แล้ววันนี้ในราคา 890 บาท ทาง Line Official Account @mission to the moon ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 9 ตุลาคม 2024 ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ เรามาต่อที่คำถามที่ยังค้างอยู่ครับ มีคำพูดประจำใจหรือเปล่านะฮะ ช่วงนี้มีชอบมาก วันก่อนเขียนบทความเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ และน่าจะอัดพอดแคสต์ไปแล้วด้วย พูดถึงว่า เขาไม่ได้เก่งกับเราเท่าไหร่กับเราไม่ได้เก่งกับเขาเท่าไหร่ต้องมาคู่กันนะ เขาไม่ได้เก่งกับเราเท่าไหร่เนี่ยใช้ตอน เรากำลังเริ่มทำอะไรใหม่ๆคือเวลาเราดูสมมติเราทำสินค้าตัว ถ้าเรามองความสามารถของคู่แข่งในวันนี้ เราจะพบว่ามันน่ากลัวมากฮะ แล้วเราก็จะไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย แต่ว่าถ้าเราอยากทำจริงๆมีความมุ่งมั่นเราเชื่อว่าเราเอาจริงเนี่ยเราศึกษาข้อมูลมาดีแล้วนะฮะคาถาที่ต้องท่องไว้คือเขาไม่ได้เก่งกว่าเราเท่าไหร่หมายความว่าที่เราเห็นคู่แข่งเฮ้ยมันพอสู้ได้หรอกนะฮะ ขณะที่เราไม่ได้เก่งกว่าเขาเท่าไหร่เนี่ยมันมาตอนที่เรา อาจจะประสบความสำเร็จแล้ว หรือว่าทำอะไรเจ๋งๆได้นะฮะ เราต้องคอยเตือนสติตัวเองเสมอว่าเราไม่ได้เก่งมากหรอกนะฮะเรามาถึงวันนี้ได้เนี่ยโอเคมันมีหลายอย่างร่วมกันนะแต่ว่าถ้าประมาท นะฮะถ้าคิดตัวเองรู้หมดแล้วนะเดี๋ยวแป๊บนึงก็เจ๊ง ครับ ความล้มเหลวเป็นบทเรียนหรือเป็นอุปสรรค ตอบเท่ๆต้องบอกว่าเป็นบทเรียนแต่มันไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปนะ คือต้องยอมรับว่ามันเป็นอุปสรรคเหมือนกันในหลายๆทีโดยเฉพาะเมื่อเราล้ม หนัก นะฮะถ้ามันล้มนิดหน่อยแบบแผลแบบถลอกเลือดซิบๆอย่างเงี้ยนะฮะแบบทาแบบ เบตาดีนแล้วก็ไปต่อได้อย่างเงี้ยไอเนี้ยไม่เป็นไร หรือต่อให้ล้มหนักแต่ว่ามีประกันสุขภาพ อันนี้เปรียบเทียบกับการล้มจริงๆนะ มีการสุขภาพ แล้วก็อยู่โรงพยาบาลก็ มีการดูแลบริการที่ดีนะรักษาบริการรักษาพยาบาลที่ดีแต่ทำกายภาพบำบัดไอ้แบบนี้ก็อาจจะไม่เป็นไรเท่าไหร่นะต่อให้เจ็บหนักเหมือนกันเนี่ยนะฮะ แต่เรานึกถึงเวลาเราล้มเสร็จแล้วเนี่ยเราแบบ โอ้โหโคม่าอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนี้ก็จะหนักเหมือนกันนะคือผมจะไม่บอกว่าโอ้มันเป็นบทเรียนคือมันเป็นอะแต่ว่า โคม่าเป็นบทเรียนนะฮะแต่ว่า ในมุมเดียวกันมันก็เป็นอุปสรรคต่อการกลับมาพอสมควรดังนั้นบทเรียนจากเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าถามว่าจะได้เลย คือเวลาจะทำอะไรที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันมีโอกาสที่จะล้มเหลวอะต้องคิดถึงว่าล้มอะจะหนักขนาดไหนเพราะบางคนเนี่ยโอ้โหเล่นเอาปางตายนะฮะคือมันเป็นบทเรียนไหมเป็น แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นอุปสรรคพอสมควรด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าอยากให้มันเป็นบทเรียนแบบที่ ไม่ทำให้ชีวิตมันโหดเกินไปก็ต้องทำ risk management เก่งๆต้องศึกษาว่าเรื่องที่เรากำลังจะทำเนี่ย ครั้นเมื่อมันล้มแล้วเนี่ย มันรุนแรงขนาด นะครับอะไรทำให้ชีวิตมีความหมายเป็นคำถามที่ดีเนาะ ผมว่าเรื่องนี้มันคล้ายๆกับถามว่าอะไรที่ทำให้เรามีความสุขแต่ละคนคงจะตอบไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ วันก่อนพี่โจบอกว่าเฮ้ยจริงๆพี่โจชอบสิ่งที่เรียกว่าคำขอบคุณมากพี่โจเป็นคนที่ช่วยเหลือพี่โจชนะนะฮะเขาเป็นคนที่ช่วยเหลือ ผู้คนเยอะมากนะฮะแล้วสิ่งหนึ่งที่พี่โจบอกรู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตมีความหมายมันคือคำขอบคุณจากคนเหล่านั้นนะฮะเนี่ยผมว่ามันก็แล้วแต่ว่าเราจะนิยามชีวิตยังไงนะครับส่วนตัวเนี่ยผมก็รู้สึกว่าถ้าเราได้ทำหน้าที่ในการส่งต่อ แรงบันดาลใจ เรื่องอะไรต่างๆให้กับคนอื่น ผมคิดว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในอันทำชีวิตที่มีความหมาย และทำให้เราเป็นเหมือนกับ เวลาเราอยู่ที่ไหนอ่ะ มันร่มเย็นอ่ะ นะฮะมันผาสุกร่มเย็นอ่ะอันนี้ผมว่าก็เป็นชีวิตที่มีความหมาย นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ที่ไหนแล้วแบบโหตรงนั้นร้อนไปหมดอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ท่านนี้ถามว่าคิดว่าความสำเร็จมาจากการทำงานหนักหรือโอกาสจริงๆคงใช้คล้ายๆกับ โชคชะตาความพยายามเมื่อกี้นะครับก็ต้องบอกว่าทั้งสอง แต่ยิ่งโต ยิ่งอายุมากขึ้นตอนเด็กๆจะคิดว่าทำงานหนักสำคัญที่สุดนะฮะโอกาสก็สำคัญแต่ว่าทำงานหนักสำคัญที่สุดแต่ว่าหลังๆจะเริ่มคิดว่าเฮ้ยโอกาสมันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เห็นนะฮะงานมันหนักมากไม่ได้เท่าไหร่หรอกมันก็ได้ประมาณหนึ่งนะครับ ข้อต่อมาเชื่อในพลังของการคิดบวกไหมเชื่อ คืออันนี้เชื่อมากเมื่อก่อนมีคนเขียนบทความหนึ่งผมชอบขออภัยจำไม่ได้แล้วว่าใครเขียนนะฮะหรืออ่านมาจากไหน แต่ว่าเขาบอกว่ามันจะมีมนุษย์สองประเภทบนโลกนี้ประเภทที่หนึ่งทุกท่านถึงเวลาหลุมกอล์ฟนะหลุมกอล์ฟเนี่ย มันจะมีส่วนที่เขียวๆเรียกว่าแฟร์เวย์นะฮะ แล้วก็กรีนใช่กรีนนี่ก็คือตรงที่หลุมมันอยู่นะฮะแล้วก็จะมีธงนะครับ แล้วมันก็จะมีอุปสรรคเช่นน้ำ ทรายป่านะฮะเขาบอกว่ามันจะมีคนประเภทหนึ่งที่มองหลุมกอล์ฟอะนะฮะเราจะเห็นแฟร์เวย์เห็นกรีนเห็นธงเห็นหลุม แล้วจะมีคนประเภทหนึ่งที่มองเนี่ยหลุมกอล์ฟเนี่ยเราจะเห็นทรายเห็นป่าเห็นน้ำมันคือวิธีการมองโลกครับ และคนที่มองโลกเห็นแฟร์เวย์เห็นกรีนเห็นหลุมอะมันก็มีโอกาสมากกว่าอยู่ละที่จะทำให้ลูกมันได้คะแนนดีกว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ถึงการมีอยู่ของน้ำ ของทรายของป่าแต่เขาเชื่อว่าเขาจะตีไปตกที่แฟร์เวย์ที่กรีนและในที่สุดลงหลุมได้มากกว่านั่นเองนะครับ สำคัญมากนะผมสำหรับผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญมากเพราะว่ามันจะเป็นพลังให้เรา จัดการกับปัญหายากๆในชีวิตได้ ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วคำถามอื่นเนี่ยเดี๋ยวรอในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 Minutes Podcast Presented by Lalamove บริการขนส่ง on demand delivery ช่วยคุณส่งของได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและใหม่ชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารชิ้นเล็กบอบบาง ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเฟอร์นิเจอร์ เพราะเรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า 8 ประเภท เรียกรถและติดตามการขนส่งแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน Lalamove แล้วได้เลย เหล่าเจ้าของธุรกิจและผู้ประกอบการของประเทศไทยกำลังเผชิญความท้าทายจากรอบด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มีสินค้าหลากหลาย ผู้บริโภคที่มีทางเลือกมากมาย การแข่งขันที่สูงในอุตสาหกรรมเดียวกัน มีผู้เล่นรายใหม่โผล่เข้ามาไม่หยุดเลยนะครับ สงครามราคากับคู่แข่งต่างชาติที่มีทุนหนาและกลืนกินตลาดอย่างฉับพลัน แล้วธุรกิจของคนไทยจะอยู่รอดอย่างไรในวันที่อุปสรรคล้อมรอบด้านขนาดนี้คำตอบคือ branding ครับ เพราะการสร้าง branding ที่จดจำได้ง่าย และเป็นที่น่าเชื่อถือมี brand trust ที่แข็งแกร่งเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะช่วยรักษาฐานลูกค้าไว้ในระยะยาวได้ แม้จะเผชิญกับการแข่งขันด้านราคาและความสะดวกสบายก็ตาม Branding for Entrepreneurs Brand Trust Mastery รุ่นที่ 4 นะครับ หลักสูตร On-site 2 วันเต็มสำหรับผู้ประกอบการและเจ้าของธุรกิจ ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดนั้นได้รับการสร้างสรรค์และกลั่นกรองมาจากการได้คลุกคลีและพูดคุยกับเหล่าเจ้าของธุรกิจและผู้บริหารองค์กรมากมายกว่า 150 องค์กรในคอร์ส Rebranding for Entrepreneurs ทั้ง 3 รุ่นที่ผ่านมาของผมเองและทีมงาน Mission Academy นะครับมาเสริม branding ให้แข็งแกร่งสร้างความเชื่อมั่นให้ธุรกิจสู่การมียอดขายอย่างยั่งยืนในระยะยาวนะครับ ซื้อบัตรเข้าเรียนราคาพิเศษได้ก่อนใครแบบ Super Early Bird ได้แล้ววันนี้เพียง 36,000 บาท จากราคาเต็ม 46,000 บาท เพียง 15 ที่นั่งเท่านั้นนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Mission to the Moon